ครับพบกับช่องจารย์สุขอีสานไทโส้ครับผม วันนี้เราก็มาให้อาหาร ไอ้น้องหมานะครับ แม่น้องหมานะครับ เขากำลังกินอย่างอร่อยนะครับ ตอนนี้กินครับกินอาหารเม็ดเพื่อบำรุงน้ำนมครับผม กินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆ กินเยอะๆเลยครับผม จะได้บำรุงน้ำนมจะได้มีน้ำนมเพื่อให้ลูกได้กินนะครับ เมื่อเช้าก็ให้ ข้าวไปแล้วด้วยครับข้าวแล้วก็ อาหารเม็ดนะครับ เสริมเข้าไปนะครับ เพื่อให้เขา จะได้อ้วนขึ้นกว่านี้หน่อย มีน้ำนมเยอะๆเพื่อที่จะให้ ลูกเขาได้กินนะครับผม ถ้าแม่เขาแข็งแรงสมบูรณ์ก็น่าจะ ได้นะครับ น้ำนมก็น่าจะมีเพียงพอที่จะให้ลูก นะครับผม ให้ลำดวนกินอาหารเม็ดก่อน พอไหมครับพอไหม อาจารย์สุกแกะให้ก่อน นี่ นะครับ เยอะๆเลยเรา นี่ครับ กินให้อิ่มเต็มที่เลย เดี๋ยวอาจารย์สุขจะแอบไปดู ลูกของเขาก่อนครับผม ลูกของเขา นอนกัน อย่างน่ารักเลยครับผม นอนหลับกันยังไม่ตื่นเลย นะครับเรารอคุณแม่ของเขาอยู่10 ตัวแข็งแรงดีหมดเลยครับผม แข็งแรงดีหมดเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ตัวเริ่มแข็งแรงดีกันหมดแล้วทุกท่าน เนี่ยอันนี้งอเงียงอเงีย เริ่มแข็งแรงกันหมดละ ทุกท่าน เห็นอย่างนี้ก็ ดีใจเลยครับ เราน่าจะ ไม่เป็นไรแล้วเนี่ย ก็รอเขา ลืมตาเขากิน นมเขาก็เริ่มเพิ่งหัดกินนะครับเขากินนมได้ กำลังนอน นี่ นี่ซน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  ซนซนซน ซนซนซน หลับสบาย หลับสบาย โอเคครับเดี๋ยวอาจารย์สุขก็จะ อัปเดตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมทุกท่านเดี๋ยวจะหาน้ำใช่อาจารย์สุขลืมไปเดี๋ยวหาน้ำก่อนครับ ตั้งไว้นะครับผม นี่ พอได้อาหารให้มาใหม่แล้วนี่เองกับลูกต้องรอดเนี่ยเดี๋ยวจะเทอาหารใส่ ไว้ ให้แม่เขานะครับผม เดี๋ยวจะได้มีน้ำด้วยไว้ให้ลูกกินเดี๋ยว อาจารย์สุขจะตั้งไว้ตรงโน้นนะครับผม มีน้ำด้วย เห็นไหมน่ะ กินน้ำด้วย เห็นไหมดีเลย น้ำยังดีอาหารด้วยโอ้โหเดี๋ยวทำไมหิวน้ำด้วย หิวน้ำด้วยครับผม หิวน้ำด้วย
ซ่อนหรือหายไม่เห็นเลย
นะเดี๋ยวผมไปซ่อนเดี๋ยวผมไปไว้
มีกองนี้ก็หาซ่อนหมดไว้ให้มันกิน
ครับ มาเดี๋ยวอาจารย์สุขจะไปไว้ด้านในนะครับชุดนี้ เอาไว้ให้ ใกล้ๆคนลูกเขา แต่ลูกเขาไม่อันนั้นอ่ะ ไว้ตรงนี้ เอาไว้ ให้คุณแม่เขากิน นะครับผม ให้คุณแม่เขากิน นี่ครับ สีหวานแหววเลยครับผม สีหวานแหววเลย หวานแหววเลย มีน้ำด้วย มีอาหารบำรุงด้วยครับผม โอเคครับผมวันคลิปนี้จันสุขก็จะมาอัปเดตเพียงเท่านี้ก่อนครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจันสุขจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมรับ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ